กินได้กินครบกินสม่ำเสมอ นะครับเพิ่มอีกทีนะฮะกินสม่ำเสมอ อย่าใส่ปุ๋ยเว้นช่วงนาน ใส่น้อยๆใส่ทีๆนะครับ นี่คือสิ่งที่ถูกต้องก็เปรียบเสมือนคนเรากินข้าววันละ3มื้อ เราจะบอกกินข้าวอาทิตย์ละครั้งไหมพืชมันก็กินทุกวันสังเคราะห์แสงทุกวันถ้ามีแดด นะถ้ามันใช้เกินมันก็เก็บสะสมไว้ใช้ในช่วงถัดไป นะครับแต่วันนี้เราไปใส่ปุ๋ยมัน6 เดือนทีหนึ่งอย่างเงี้ย ปุ๋ยที่เราใส่ไปพวกนี้ มันอยู่ได้ไม่นานนะครับ1 เดือนเหมือน N กับ K อย่างเงี้ยระยะสั้นไม่เกินถึง1 เดือนเริ่มหายละ แต่ตัว P อาจจะ 60-70 วันแต่วันนี้เรา6 เดือนใส่ทีเนี่ย แล้วมันจะกินอะไรในช่วงนั้นเพราะนั้นเขาเลยถึงบอกว่าต้องให้มันกินสม่ำเสมอ เรื่องนี้สำคัญมาก นะเป็นหัวใจเลยนะครับที่เขาบอกว่าถูกสูตรถูกเวลาถูกอัตราถูกวิธีเนี่ยการใส่ปุ๋ยต้องเป็นแบบนี้ นะครับถ้าเว้นช่วงนานๆเนี่ยเสียดายมากนะครับวันนี้ก็สุดท้ายเนาะอยากให้เข้าใจในเรื่องของกินได้กินครบกินสม่ำเสมอการแก้ไขดินเติมเต็มธาตุอาหารให้ครบถ้วนนะครับเป็นสิ่งที่มีประโยชน์สูงสุดในการทำการเกษตร วันนี้นะครับผมฝากไว้เลยว่า พืชนะครับเราหวังรายได้จากเขา เราก็ต้องดูแลเขาอย่างดี นะครับเราจะไปคาดหวังใส่ปุ๋ยยางพาราปีละครั้ง แต่วันวันเว้นวันไปกรีดยางเขาอะนะ ยางเขาคืออะไรนะฮะกว่าเขาจะผลิตน้ำยางได้เนี่ยเขาต้องใช้อะไรไปผลิต แต่เราให้มัน6 เดือนครั้งอย่างเงี้ย มันใช่ไหมทำไมยางมันตายนึ่งกันทั้งหมดเนี่ยแค่เรื่องนี้มันก็ผิดพลาดละ นะครับถ้าเรากินได้เราก็ทำละกินครบเราก็ทำละแต่เราไม่ใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอแต่หวังผลผลิตที่เยอะๆมันเป็นไปไม่ได้ครับ หลักความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้ เราทำการเกษตรเพื่อการค้า เราดูแลมันอย่างดีพืชก็ตอบสนองเราอย่างดียิ่งเราเข้าใจกระบวนการแบบนี้ นะครับวันนี้เราดูแลลูกเราเนี่ยเลี้ยงลูกเราอย่างดี นะครับเราก็หวังว่าลูกเราเนี่ยจะตอบแทนเราในอนาคตใครจะไม่หวังกันแล้วแต่ประเด็นเราก็ยังคาดหวังไม่ได้ว่าเขาจะดูแลเราได้หรือเปล่า แต่วันนี้พืชเราดูแลเขาดี เราไม่ต้องรอนานหรอกครับหนึ่งฤดูกาลเขาตอบแทนเราทุกวันด้วยซ้ำไป นะครับช่วงท้ายก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ